ศิลปินที่มายจะพาทุกคนไปเจอในวันนี้นะคะ ก็จะมี 1 วงกับอีก 2 คนด้วยกัน สู้ๆนะ
ไปดูวันวันต่อนะครับผมเดี๋ยวพวกเราวันวันต้องไปดูวันวันต่อแล้วครับสวัสดีครับ
อะไรกันครับเนี่ย
คืออะไรครับเจสเจ้าชู้ไง ไม่ได้อยู่ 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 ไม่ได้อยู่เหรอ ผมอยู่เคดี อะไรครับ คนดีไง
สวัสดีค่ะ Welcome to my world นะคะ วันนี้มายก็จะพาทุกคนไปติ่งอีกเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งศิลปินที่มายจะพาทุกคนไปเจอในวันนี้นะคะ ก็จะมี 1 วงกับอีก 2 คนด้วยกัน งานแรกเราจะพาทุกคนไปเจอกับพี่วงวันวันนะคะ มายเคยบอกกับแบบพี่แคปไว้ก็คือพี่นักร้องนำนะคะว่า เอ้ยถ้าเราได้กลับไปทำคลิปนะ เราจะหาโอกาสทำคลิปวงวันวันนะคะ ซึ่งพี่ๆเขาเล่นกันอยู่ที่สะพานใหม่นะคะ ไกลมาก พอดูพี่ๆวงวันวันเสร็จใช่ปะมายก็ต้องนั่งรถนะคะ จาก สะพานใหม่กลับมาที่บางใหญ่แถวๆบ้านนะคะ เพื่อที่จะมาดูน้องคอปเตอร์แล้วก็พี่มาร์กนะคะ ซึ่งแบบอยู่คนละฟากกันเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะติ่งแบบสนุกอ่ะ ก็เลยพาทุกคนมาดูดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยการเป็นแฟนคลับที่ต้องตามศิลปิน แล้วมันต้องวิ่งสองงานเนี่ยมันเหนื่อยขนาดไหนนะคะ เอาเป็นว่าเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะไปกันเลย เดี๋ยวเราไปต่อแท็กซี่นะคะ นั่งไปตลาดยิ่งเจริญกัน แต่ว่ารถติดมาก แล้วพี่ๆเขาเล่น2 ทุ่มตอนนี้ทุ่มจะครึ่งแล้วไม่รู้จะทันไหม ลองดูไป พี่แฮปจำได้ปะ
อะไรวะ
ที่มายบอกพี่แฮปว่าเดี๋ยวมายจะถ่าย vlog อะ
อ๋อ
จะถ่ายว่าที่มาตามวันๆอะ
อ๋อ
เนี่ยถ่ายอยู่
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับ มา warm ครับมา warm รอไปดูมาร์คต่อนะครับ
คือปกติอะแบบว่าจะให้ศิลปินฝากผลงานใช่ป่ะแต่ไม้ไม่ดังไง
อ๋อ
ไม้จะมาเกาะพี่อะ
อ๋อได้ครับ
งั้นพี่ขายช่องให้มาหน่อย
ก็ฝากช่องไมค์ด้วยนะครับ ไมค์เจ้าชู้มากครับผมขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
โอเค
สู้ๆนะ
ไปดูวันวันต่อนะครับผมเดี๋ยวพวกเราวันวันต้องไปดูวันวันต่อแล้วครับสวัสดีครับ
อะไรกันครับเนี่ย
ฉันเลิกเอาใจไปรักคนที่ไม่รักเรา ฉันเลิกเอาใจไปทิ้งให้เธอ ให้ปวดร้าวเพราะทำดีเท่าไร ก็ได้เพียงความว่างเปล่าถ้าหากทุ่มเทให้คนที่ไม่มีหัวใจ ในวันที่ฉันต้องเสียใจเธอ แลได้ไหมอาการอย่างนี้อยากจะให้เธอรักษาได้เปล่า คงทำไปที่ได้เลยคงอยู่ฉันเธอคือคนที่ใครหลายคนเรียกว่านางฟ้า โปรดเธอนะช่วยมองที่หัวใจ ของฉันได้ไหม
สวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับพวกเรานะครับวันๆนะฮะนะครับบรรยากาศโอ้นี่วันนี้เป็นอังคารที่เท่าไหร่แล้วฮะน้องจูเนียร์ครับ15ขอบคุณมึงมากนะที่มึงไม่รู้วันแต่มึงยังมาถูกนะ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ปกติเนี่ย house band ของเราเนี่ยวันจันทร์ก็จะมีน้องบีนภัสสรวันอังคารจะเป็นพวกเราวันพุธที่แล้วฮะเด็ดมาก
ยังไงครับ
ไอ้มาร์คทัชพลไอ้มาร์คแม่งมาไม่มีสคริปต์เลยเว้ย คือมาเล่นสดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะสคริปต์ของพวกเราเรามีสคริปต์คร่าวๆนะฮะแต่ว่าใครอยากฟังเพลงอะไรนะครับขอกันเข้ามาได้นะครับ นะมีเขียนกันขึ้นมาแล้วนะครับ
ยังไงครับยังไง
นักร้องหล่อมากขอบคุณครับผม พี่มือคีย์บอร์ดเลิกส่งสายตาเจ้าชู้ให้หนูได้แล้วค่ะเอาพี่ <laughs> ขอวังวนซีเรียสเบคอนใครขอมาฮะ พี่ เจอลายมือใครเอาลากออกไปจากที่งานเลยวังวนนี่ของวันนะครับ
ฉันเลิกเอาใจไปรักคนที่ไม่รักเรา ฉันเลิกเอาใจไปทิ้งให้เจ็บ ให้ปวดร้าว
แล้วก็ขอเพลงอยากนอนของวันวันเข้ามานะครับไอเพลงอยากนอนเนี่ยเขาเพิ่งปล่อยมา
ใช่ใช่ใช่
ได้ข่าวว่าศิลปินแม่งยังเล่นไม่เป็นเลย เอาไปสักหนึ่งฮุกก่อนแล้วกัน
แค่อยากจะนอนไม่ต้องมาวุ่นวายเธอไม่รับสายไม่ตอบไลน์ก็อย่ามาว่า กันแค่อยากจะนอนอยู่เฉยๆอย่างนี้ทั้งวันคิดว่าสงสารคนที่เหนื่อยมาหลายวัน ฉันขอตัวไปนอน ไม่ว่ากี่เหตุผลที่เธอบอก ไม่ว่ากี่คำพูดที่เธอคอยอธิบายฉันได้ยินมันเพียงแค่เรื่องเดียวว่าไม่รักกัน
เพลงสุดท้ายนะครับของพวกเรานะที่ทุกคน อาจจะเคยฟังมาบ้างฝากเพลงนี้ของพวกเราด้วยนะครับผม8.5 ล้านแล้วนะครับตอนนี้เพลงนี้ชื่อว่าวังวนครับ
จะเลิกเอาใจไปรักคนที่ไม่รักเรา จะเลิกเอาใจไปทิ้งให้เจ็บ ให้ปวดร้าวเพราะทำได้เท่าไร ก็ได้เพียงความว่างเปล่า จากสงสัยคนที่ไม่มีหัวใจ จะต้องมันคงเข้มแข็งต่อจากนี้ไป จะเลิกมันคงนอนไว้ในคนที่ทำร้าย แต่คิดจะลืมเท่าไร กลับไม่เคยลืมสักวัน มันไม่เข้าใจสักไหน ยังไปรัก เธอ ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ไปงานแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามีผู้ร่วมอุดมการณ์อยู่สองคน คนแรก
ฮัลโหล
น้องแพร น้องแพรเคยมาอยู่ในช่องไม้ด้วยนะ
ใช่ใช่
ตอนนั้นก็ไปดูวันๆเหมือนกันวะ
ใช่ใช่
ใช่ส่วนคนนี้นะคะเป็นพี่เสือคนน่ารักของหนูพี่ซีวิว
ไปดูที่ดู
ตอนนี้พี่ซิวกำลังบึ่งนะคะ พาพวกเราไปงานที่สองนะคะ ซึ่งตอนนี้กี่โมงนะคะน้องแพร
สี่ทุ่ม
4 ทุ่มนะคะ น้องคอปเตอร์กับพี่มาร์คเล่น
เล่นสี่ทุ่มครึ่ง
4 ทุ่มครึ่ง ตอนนี้อยู่แถวแจ้งวัฒนะนะคะ ต้องบึ่งไปแถวบางใหญ่
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว
ไม่รู้จะทันหรือเปล่า แต่ว่านั่นแหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็คือไม่ move on จากวันๆเลย เพราะว่าเรายังฟังเพลงของวันๆที่เราไม่ได้ฟังในวันนี้อยู่นะคะ พูดถึงพี่แบบพี่ๆวงวันๆหน่อยเดี๋ยววันนี้แบบเป็นไง
น่ารักวันนี้ให้เล่น I Will Survive ก็เล่น
วันนี้นางแบบว่าขออะไรเล่นหมดเลย จนไม่ได้เล่นเพลงตัวเอง
ใช่
แต่ว่านาง
วงคุณภาพอะเล่นได้ทุกเพลงเลยอะงงมากคนขอยังงงเลยอะ
จริงก็
แต่ไม่ยอมเล่นไม่ยอมเล่นนะวังวนซีเรียสเบคอน
ฝากไปถึงพี่กัปตันว่าทำไมถึงไม่เล่นวังวนของซีเรียสเบคอนรู้สึกขอไป รู้สึก
ตั้งสองรอบอะ
น้อยใจนะคะ จริง <laughs> พี่กัปตันก็คือ
เอาแล้ว อัดทิวแล้วตอนนี้
แบบกำหมัดแน่นแล้วนะ <laughs> คือจริงๆอะแบบที่ถ่ายวงวันๆไม่ใช่อะไรนะเราแบบว่าตามเขามาสักพักใช่ป่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยวงแม่งพี่แม่งเก่งที่เป่งเลยแล้วโคตรน่ารักเลยอะไรเงี้ย
น่ารั กเป็นวงน่ารักมาก
ก็เลยอยากจะให้ mass mass นะคะ เอาเป็นว่าจะ mass ไหมก็เอาใจช่วยกันต่อไป แต่ว่าตอนนี้ต้องเอาใจช่วยให้เราไปถึงงานให้ทันก่อนนะคะ เอาค่ะไปค่ะพี่ซิวิวบึงค่ะ
อีก10 นาที
บาย
สวัสดีทุกคนครับผมคอปเตอร์จาก BoxxMusic ไม่มีเธอ รักไม่ก็ไม่ตายในหัวใจเธอจะเธอที่ต้องไป ไว้เมื่อใครใครเป็นเดียว คือมาที่เธอได้มาสบตา ตัวฉันจึงเป็นแบบนี้ ออกมาทำไม ไม่ต้องการแล้วก็ยังไม่เข้าต้องเจอกับความรู้สึกนี้ มันไม่มีทางลืมใครสักคนจะหากว่าเรานั้นยังรักมันไม่มีทางลบใครสักคนจะยังเก็บไว้ในหัวใจ ใช่คนนี้หรือเปล่าคนที่เธอบอกกับฉันว่าคิดว่าไปว่ามา แล้วยังไงมันเป็นอย่างนั้นมันบอกกูว่าไม่ใช่แต่มันไปคุยไปกับเขาพร่ำพลันนานาอย่างโน้นอย่างนี้กูถามว่าตอนนั้นแหละเหรอมันก็ทำแต่แม่กูไม่เชื่อ ไม่มีใครคนนั้นเลยคนที่ฉันบอกเราอย่างนี้ อะไร จะมีในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าคงเสียใจ แค่ไหนว่าแค่เพื่อนกัน โกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไงได้แต่น้ำตาขึ้นใจ
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ไอ้ผมตัวเล็กไง
จริงๆเตอร์ไม่ได้ตัวเล็กนะเตอร์มาตรฐานแล้วพี่สูงเกินไป
ตื่นเต้นดีครับแล้วก็ทุกๆคนก็แบบให้ความร่วมมือร้องตามก็ขอบคุณมากครับน่ารักมาก
ตื่นเต้นใช่ไหมครับ ครับผม เอาจริงวันนี้พี่ก็ตื่นเต้นนะ
ๆหรอ
ไม่ได้ตื่นเต้นที่มาเล่นนะ
อ้าวตื่นเต้นเพราะ
PR ครับผม
อ๋อนี่มันทางของเขาเลยนะไม่ทางของเขาแล้ว เดี๋ยวผมลงไปพักแป๊บนึงเดี๋ยวผมขึ้นมาร้องด้วยใหม่ได้นะครับโอเคส่งเสียงหน่อยๆพี่มาร์คทัชพลสักหนึ่งทีฮะ
ได้ครับ ได้ครับ จัดไป
ต้องทำแค่ไหนเธอถึงจะมีฉันในหัวใจ ต้องกี่มาตรฐานที่ฉันต้องผ่านต้องมีของเธอไว้ถึงจะรักเธอได้ ว่าเธอทำได้หรือเปล่าตรงนี้จำความรักของเราได้บ้างหรือเปล่าที่เรารักกันแต่ฉันรักเธอขนาดไหน Oh, I just wanna be ถ้าเธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ใด
คืออะไรครับ
เจสเจ้าชู้ไง
ผมไม่ได้อยู่
อ้าวไม่ได้อยู่เหรอ
ผมไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่เหรอ
ผมอยู่เคดี
อะไรครับ
คนดีไง เยอะพูดไม่ออกเลยวันนี้ขอบคุณพี่มาร์คมากที่มาแจมกับน้องนะครับยังไงก็รบกวนทุกคนส่งเสียงดังๆให้พี่มาร์คทัชพลสักหนึ่งทีครับ
ครับผม ขอเสียงดังๆให้คอปเตอร์หนึ่งทีแล้ว
อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนและฉันอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี
ก็เขียนขึ้นมาจากเรื่องของผมเองนะครับมีคนคนหนึ่งเขาบอกว่าผมยังดีไม่พอนะครับ
เธอบอกก่อนจะทิ้งกันเองถึงว่าเธอแค่ไปกับใครเท่านั้นเอง
ไม้เพิ่งถึงบ้านแล้วนี่ก็คือจะเป็นสภาพที่พร้อมนอนของไม้แล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการติ่งของไม้นะคะ รู้สึกคุ้มค่ามากเลยนะ เพราะว่านานๆจะได้วิ่งติ่งสองที่แบบนี้นะคะ แล้วก็รู้สึก happy นะกับการที่ไม่ต้องเทคนใดคนหนึ่งเพื่อไปตามอีกคนหนึ่งนะคะ ฝากทั้ง3ศิลปินที่มาไปตามในวันนี้ด้วยนะคะ ทั้ง3คนคือเป็นศิลปินที่มาแอบเชียร์อยู่ในใจนะ อยากให้เขาแบบว่าประสบความสำเร็จในวงการเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครชอบทั้ง3วงนี้นะคะ ก็ไปติดตามกันได้นะ เดี๋ยวจะทิ้ง contact ของทุกคนไว้ในตรงนี้นะคะ ไปตามกันได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่กดเข้ามาดู จะเผลอเข้ามาดูหรือตั้งใจเข้ามาดูนะคะ อาจจะเป็นแฟนคลับของวงวันวันหรือว่าเป็นแฟนคลับของพี่มาร์คหรือน้องคอปเตอร์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่องเอาไว้ด้วยนะคะ ไว้ถ้ามีโอกาสจะพาไปตาม3คนนี้ใหม่อีกนะคะส่วนวันนี้มายขอตัวไปนอนก่อนดีกว่าตอนนี้ตาปลือมากไม่ไหวแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย